สวัสดีค่ะ พวกเรามุกพิงนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาแจ้งทุกคนค่ะ เกี่ยวกับการเลื่อนออกอากาศของซีรีส์ของพวกเราค่ะ ก่อนอื่นเราต้องขอโทษทุกคนก่อนที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ แต่ว่าพวกเราอยากจะบอกว่าการเลื่อนออกอากาศครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่พวกเราเนี่ยจะได้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังรักแล้วก็ยัง support พวกเราอยู่ค่ะ ก็ อย่าหายไปไหนนะ รอพวกเราก่อนนะคะ ก็ระหว่างนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยพวกเรามีคอนเทนต์ให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนค่ะ
Hi guys, hi everyone. This is Mookie and Pinky, and we would like to first of all start with an apologies. We are deeply sorry that we have to bring out this bad news. It was a difficult decision for us as well to come out and say this, but we have to announce that we would like to delay further for the premiere of the season 2, and it was due to because there are news opportunities that we would like to do this right, and the decision to go further and deeper, bigger, and to bring it out to you guys as the most like perfect, trying to be perfect as much as possible. We need a little bit more time to make it possible for us. So we really, really do deeply sorry for that, and we hope that you guys can still give us a chance and stay with us. And thank you so much for your love and support that's always been sent to us, and that's what we would like to show our gratitude towards you guys, because we really, really didn't want this to happen, but unfortunately for us to grow in a stronger path and to be secure and to stay with you guys in the long run, we just have to take a bit more time for it to come out as much as possible. So thank you so, so much for giving us a chance and staying with us until now, and hopefully that we still get to stay with you guys in the future as well. And even though we didn't get the chance to premiere it on the end of June, but don't worry about it. We promise that there will be more content coming out while waiting, so you will get to see all the things that we are having for you in the coming weeks.
ค่ะ ก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ พวกเราจะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแน่นอนให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ support พวกเรานะคะ
Thank you.
สวัสดีค่ะ แฟนๆ IAmDevil ทุกท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นเอต้องขอขอบคุณจากหัวใจเลยที่ติดตามซีรีส์ของเราแล้วก็เด็กๆของเราทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนเด็กๆ อยากจะบอกว่าเหตุผลในการเลื่อนออกอากาศในครั้งนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเราได้โอกาสที่ดีกว่าและใหญ่กว่าเข้ามา จึงทำให้การเลื่อนออกอากาศเนี่ยมันเป็นการที่ จะก้าวและเติบโตไปข้างหน้าเป็นเวทีที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ เอ๋เข้าใจดีว่าทุกคนเสียใจแล้วก็อาจจะทำให้หงุดหงิดหรือโมโหได้บ้างนะคะ อุตส่าห์ตั้งตารอว่า 30 นี้จะได้ดูนะคะ แต่เพื่อความเจริญเติบโตของเด็กๆ แล้วก็ซีรีส์ของเราเพื่อที่จะไปในเวทีที่ใหญ่กว่านี้นะคะ มีการมองเห็นมากกว่านี้ แล้วก็การสนับสนุนมากมายกว่านี้ จึงตัดสินใจว่า เลื่อนการออกอากาศ รับรองว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง แล้วก็อย่าเพิ่งโกรธเพิ่งงอนกันจนทิ้งซีรีส์หรือเด็กๆของเราไปนะคะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าทุกคน รวมถึงเด็กๆด้วยเนี่ยตั้งใจทำงาน โดยเฉพาะทีมงานและเอ๋เนี่ยทำงานนี้ด้วยความรักแบบสุดหัวใจ อยากจะให้ทุกคนให้โอกาสพวกเรานะคะ ทั้งทีมงานแล้วก็เด็กๆของเรา เพื่อให้ก้าวไปในที่ที่ดีกว่า โตกว่าอย่างมั่นคง อดใจรออีกนิดเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบแจ้งข่าวทันทีที่เตรียมพร้อมทุกอย่างเสร็จว่าจะ on air จริงๆ เมื่อไหร่และที่ไหนบ้างนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะคะ ขอบคุณนะคะกับการสนับสนุน จากหัวใจเลยแล้วก็ขอโทษอีกครั้งจากใจค่ะ